สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Drive by เต้ยนะครับผมเต้ยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆขับรถเล่นนะฮะจะพาไปไหนเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมกันนะครับ ผมเพิ่งเอารถมาล้างนะครับก็อยู่แถวย่านพระราม 2นะฮะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรทำนะครับยังไม่ได้ถ่ายคลิปรถเลยอยู่ว่างๆก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปขับรถเล่นดีกว่าว่าผมพาไปไหนนะครับ ย่านพระราม 2ช่วงนี้ก็รถโล่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ค่อยๆขับ วันนี้ใช้กล้องมือถือตัวเองถ่ายนี่แหละครับ นะครับ สถานที่ที่ผมจะพาไปก็เป็น สถานที่เปิดใหม่ไม่นานมานี้นะครับ ก็สำหรับ เพื่อนที่ ชอบออกกำลังกายนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะฮะถือว่าเป็นสถานที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ช่วงนี้แถวถนนพระราม 2นะครับก็ทำถนนนะครับก็อาจจะมี ปัญหาเรื่องของ พื้นผิวถนนนิดนึงที่มันดูแบบ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเรียบร้อยแล้วก็ถ้าเป็นช่วงปกตินะแถวเนี้ยรถจะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็รถติดมากๆเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็ดีหน่อยที่แบบรถค่อนข้างโล่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันย่านพระราม 2แล้วนะครับ ขับรถเล่นฮะ ผมก็เป็นคนชอบขับรถมากๆเลยนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมถึงจะ มีโอกาสได้ถ่ายรถนะครับมาลงคลิป ตามปกติอีกครั้งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะ ออกไปไหนแล้วก็นัด <coughs> ใครมากนะครับเพราะว่าก็ โควิดก็ค่อนข้างน่ากลัวนะช่วงนี้นะครับ แถวนี้ก็มีไทยวัสดุนะฮะไทยวัสดุก็ค่อนข้างใหญ่โตเหมือนกัน ใช้เวลานะไม่นานนะครับ อีกประมาณ5 นาทีก็น่าถึงแล้วนะครับ ผมก็จะ หลักๆก็อยู่บนรถนี่แหละครับนะครับ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีเนินก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ต้องขับระวังระวังนะครับย่านพระราม 2เพราะว่า ก็มีทำถนนนะเนาะ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเนินอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านหน้านะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นเซ็นทรัลพระราม 2นะครับ ก็เป็นห้างสำหรับคนย่านแถวนี้นะฮะ นะครับ ครับ ตั้งยากนิดนึง นะครับพระราม 2 รถก็จะแน่นนิดนึงนะช่วงนี้นะครับ อยู่แถวหน้าห้างนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมก็มี ช่วงที่ทำถนนนะครับ ไม่รู้ใช้เวลาคงอีกหลายปีแหละกว่าจะเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จแล้วมันก็คงจะวิ่งได้แบบ สะดวกมากมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นถนนที่แบบมีค่อนข้างหลายเลนเลยนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น Index Living Mall นะครับ จริงๆแถวพระราม 2ก็มีห้างค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ห้างกับซูเปอร์ นะครับ ครับ ด้านซ้ายมือเป็นศาลเจ้าแม่งูนะครับ ก็ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาแถวพระราม 2ก็มากราบไหว้บูชาได้นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือของผมเลยนะครับ ก็ลานจอดรถกว้างขวางนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย แล้วก็อยู่โซนแถวๆพระราม 2สามารถแวะเวียนมาที่นี่ได้นะครับอยู่ด้านหน้าผมแล้วนะ นี่เลย Decathlon นะครับDecathlon พระราม 2นะครับเพิ่งมา เปิดใหม่ไม่นานนี้นะครับ ผมพาชมบรรยากาศรอบนอกแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปถ่ายด้านในนะครับ วันนี้ถือว่ารถค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ จริงๆแล้วถ้า เป็นช่วงปกติที่ไม่มีโควิดผมว่ารถน่าจะเยอะแหละเนาะ เดี๋ยวผมขอไปจอดรถ ก่อนละกันนะ ครับ เพื่อนๆผมจอดรถแล้วเดี๋ยวพาไปดูรอบๆแล้วกันว่าสถานที่เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนที่จอดรถ ที่บอกก็คือ มาช่วงนี้ ที่จอดรถเยอะมากมาได้เลยนะครับแล้วก็ นี่ด้านหน้า นะครับ มีโซนของรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานด้วยนะครับ ผมไม่ได้เอาไมค์มานะวันนี้ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะครับนี่เลยด้านนอก นะครับ Decathlon นะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ อันนี้เป็น ทางเข้านะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะ ร้านกาแฟชื่อ โทริคาเฟ่นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟหรือขนมเค้กนะครับ นี่เลย ผมไม่ได้พาเข้าข้างในนะครับ ก็อันนี้เป็น แผนผังนะครับ นี่ มีคลาสด้วยนะครับ Register ฟรีนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ นะครับ ให้ดูด้านหน้าอีกทีดีกว่า ก็ สถานที่มาไม่ยากอย่างที่บอกเลยเซ็นทรัลพระราม 2มาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ แล้วก็ อยู่ตรงกันข้ามกับSB Design Square เลยนะครับ นี่เลยDecathlon สาขาพระราม 2 นะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหาก เพื่อนๆที่อยู่แถวนี้สนใจจะมาเดินที่นี่ก็มาได้เลยช่วงนี้นะครับ สบายๆนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Drive by เต้ยด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันเลยนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ